ครับสวัสดี FC ทุกท่านครับพบกับผมอีกแล้วนะครับร้าน ป.รุ่งเรืองอะไหล่ยนต์ลูกค้าถามกันมาเยอะมากๆถามกันมาเยอะเหลือเกินว่า4ล้อกลางมาเมื่อไหร่4ล้อกลางมาตอนไหน จัดให้ตามคำขอของลูกค้านะครับใหม่ล่าสุดนะครับ4ล้อกลาง NLR นะครับ130แรง EURO3 นะครับ4ล้อกลาง130แรง EURO3 นะครับ NLR มีโฉมว่า NLR นะครับ รถคันนี้จดปี 56 นะครับ 2556 จัดไฟแนนซ์ได้นะครับย้ำลูกค้าว่าจัดไฟแนนซ์ได้สูงมากนะครับ นี่เลย สวยมากครับคันนี้สวยจริงๆครับเล่มเอกสารชุดโอนทุกอย่างอยู่กับผมครบนะครับผมย้ำลูกค้าเลยนะครับว่าครบ ใครต้องการรถสักคันรถพร้อมใช้งานรถทำเวลา4ล้อกลางเป็นรถที่อเนกประสงค์นะครับ1ไม่ต้องเข้าประกอบการนะครับ2ป้ายขับขี่ส่วนบุคคลขับได้นะครับต้องการงานเร่งงานไวบรรทุกเยอะๆบรรทุกหนักๆ5ตัน6ตันต้องคันนี้ครับ มีนามว่า NLR เรามาเริ่มกันเลยครับด้านหน้า คันนี้ไม่ต้องพูดถึงครับ ชุดหน้าเงานะครับ คันนี้น้องหน้าเงานะครับชุดหน้าเงานะครับภาษีปี69นะครับ สวยกริบครับคันนี้สวยจริงๆสวยกริบไม่ต้องห่วงครับคันนี้ กันชนเงากระจังเงาแก้มเงานะครับไฟตัดหมอกมีมาครบที่ครอบกระจกเงานะครับปัดน้ำฝนเงานะครับ นี่นะครับหมวกมีมาครบนะครับไฟหลังเต่าหัวเขียวมีครบ4ดวงนะครับ ลูกค้าซื้อไปพร้อมป้ายประมูลเลยนะครับให้ป้ายประมูลมาด้วยนะครับ5995นะครับภาษีปี 2569นะครับ NLR 130แรงนี่ครับ ด้านหน้า เดี๋ยวผมพาดู นี่นะครับ ภาษีปี69นะครับนี่นะครับ ภาษีปี69สวยกริบจริงครับคันนี้สวยจริงดูรายละเอียดสวยมากครับสวยกริบเลย สวยทุกมุมมองครับคันนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ นี่นะครับ รถห้างแท้นะครับรถห้างแท้ออกจากศูนย์อีซูซุนะครับย้ำลูกค้าว่ารถห้างแท้ออกจากศูนย์อีซูซุนะครับนี่เลย ใครพร้อมใช้งานต้องการรถใช้งานสักคันเป็นป้ายเล็กไม่ติดเวลาต้องคันนี้ครับ ใหม่ที่สุดครับ ขับดีที่สุดในบรรดา4ล้อกลางที่เคยขับมานะครับเพราะมันเป็นตัวใหม่นี่นะครับ ฝั่งด้านขวาของตัวรถเรามาเริ่มกันเลยครับ ฝั่งด้านขวาของตัวรถนี่นะครับ ฝั่งด้านขวาของตัวรถ ทรงรถยืนสวยมากนะครับ ทรงรถยืนสวยมากๆครับนี่ครับฝั่งด้านขวาของตัวรถครับ กระทะได้เป็นกระทะผ่าทั้ง4เส้นนะครับยางได้เป็นยางมิชลิน ยางมิชลินสายบรรทุกเยอะบรรทุกหนักตรงนี้ห้ามพลาดครับนี่ เลย จะมีเสียงดนตรีเขายักน้อยครับบ้านผมเขามีบุญกันนี่นะครับ นี่เลย ทรงรถสวยมากนะครับยืนสวยมากๆ ด้านท้าย เครื่องดีก็ซีสวยนะครับคันนี้ ไฟออกทุกดวงนะครับด้านท้าย นี่ กระบะได้เป็นกระบะพื้นเหล็กด้วยนะครับกระบะพื้นเหล็กนะครับนี่เลย กระบะพื้นเหล็กรถสวยพร้อมใช้นะครับ พร้อมใช้กระบะคาโก้ นี่ ให้ลูกค้าดู ทรงรถ ผมให้ดูทุกมุมแหละครับให้ลูกค้าดูทุกมุมทุกรายละเอียดนะครับของตัวรถ เล่มเอกสารชุดโอนทุกอย่างอยู่กับผมครบนะครับผมแจ้งราคาก่อนเลย 459,000 บาทนี้นะครับรอบที่1นะ เดี๋ยวเผื่อลูกค้าดูให้จบคลิปนะครับ รถมันสวยจริงคันนี้ครับมันพร้อมใช้จริงๆมันสวยจริงๆครับคันนี้ นี่ครับ ฝั่งด้านซ้ายของตัวรถ ลูกค้าถามกันเยอะอยู่นะว่าอยากได้ตัวใหม่ๆนี่ครับ EURO3 นี่ครับ ไฟหลังเต่าออกทุกดวงนะครับ ไฟหลังเต่าเขียวออกทุกดวง ให้ลูกค้าพร้อมป้ายประมูลนะครับย้ำลูกค้าเลยให้ไปพร้อมป้ายประมูลนะครับ นี่ ลูกค้าดู NLR 130 แรงนะครับ EURO3 Super Common Rail นะครับ EURO3 Super Common Rail ซะด้วยนะครับ สวยมากครับตัวจริงสภาพภายในไม่ต้องพูดถึงครับสวยกริบอยู่แล้วสภาพภายในครับแอร์เย็นเจี๊ยบวิทยุพร้อมใช้งานนะครับคันนี้ถือว่าสภาพสวยมากครับภายในนี่เลย สวยมากๆให้ลูกค้าดูรายละเอียดนะครับทีละรายละเอียดนี่ ผ้าหลังคาที่ใส่ของบังแดดซ้ายขวามีมาครบกระจกมองหลังมีมาครบนะครับซับประตูฝั่งด้านซ้ายนี่เลยซับประตูฝั่งด้านซ้ายกริบจริงครับคันนี้ นี่ให้ดูทีละรายละเอียดสวยมากคันนี้ โอ้โหเสียงปิดประตู เสียงปิดประตูเอาเรื่อง เสียงปิดประตูเอาเรื่องนะครับ โอ้คันนี้ให้ดูทรง นี่ ให้ลูกค้าดูทรง ไปหาบรรทุกเขาไปแก้เขาแก้มันแกยังเหมาะขนาดเลยโอ้คันนี้งาม ฝั่งด้านขวานะครับสับประตูฝั่งด้านขวา นี่ครับสับประตูฝั่งด้านขวา สภาพภายใน นี่ครับ กริปจริงนะครับกริปจริงมากๆผมรีวิวไปจะฟ้อนน้ำอยู่ฟ้อนใส่กล่องเงา นี่นะครับกริปจริงๆนี่ สวยมาก เบาะได้เป็นเบาะหนังด้วยเห็นไหม ตามปีเขาเลยครับนี่อัตราทุกอย่างเดี๋ยวว่าครบเดิม เดิมกริบเลยนะครับแต่ผมพาวนดูด้วยสักรอบหนึ่ง นี่ เสียงเครื่องหวานมากครับเครื่องนิ่มมากแอร์เย็นเจี๊ยบนะครับระบบวิทยุทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะครับเห็นไหม
ของตนเท่านั้นถูกต้องใช้ได้
ระบบวิทยุ
ของผู้อื่นใช้ไม่ได้ เมื่อตนได้รับ
ทุกอย่างใช้งานได้ปกติครับข้อดีตรงนี้ที่ใส่แก้วนะครับ2แก้วที่ใส่แก้วได้2แก้วอันนี้บังแดดฝั่งซ้ายเหมือนผมพูดเลยครับบังแดดฝั่งขวาอันนี้ที่ใส่เอกสารไฟนี่ ครบครับ นี่ วัดรอบน้ำมันเรือนไมล์วัดความร้อนทุกอย่างใช้งานได้ปกติครับ ย้ำลูกค้าว่าทุกอย่างใช้งานได้ปกติครับได้เป็นเครื่อง130แรงด้วย มาผมยกหัวให้ลูกค้าดูแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะครับผมยกหัวให้ดูแป๊บเดียว นี่ครับ เครื่องดีมากๆครับเสียงเครื่องหวานมากนะครับ130แรง มีนามว่า NLR Euro 3 Super Common Rail นะครับเครื่องดีมากครับนี่เลย แหนบหน้าแหนบหลังเพลาลอยนี่ครับด้านท้ายกระบะเป็นกระบะพื้นเหล็กด้วยนะครับย้ำลูกค้าว่าเครื่องดีมากครับนี่เลย สวยกริบคันนี้สวยกริบ มาให้ลูกค้าดู เดี๋ยวผมจะพา test การขับขี่นะครับสักรอบหนึ่ง test การขับขี่สักรอบหนึ่งนะครับ ไฟ พวกไฟเงี้ยไฟข้างนะครับมีทั้ง4ดวงนะครับข้างละ2ดวง แอร์เย็นมากครับ ปัดน้ำฝน ปัดน้ำฝนใช้งานได้ปกตินะครับ ข้อดีคันนี้มีช็อตเบรกด้วยนะครับช็อตเบรกนี่ช็อตเบรก นะครับช็อตเบรก นี่เกียร์ ตามนี้เลยครับเดิมของเขาเลย รถห้างแท้ออกจากศูนย์อีซูซุนะครับ มุมมองดีมากครับมุมมองดีมาก หัวกว้างมากนะครับ นั่งได้สบายเลยหลายๆคน หัวกว้างมากในบรรดาสี่ล้อกลาง ถ้าผมกล้าการันตีว่า NLR ใหม่ที่สุดขับดีที่สุดก็ตามปีแหละครับ ว่ารถของเขาใหม่จริง ผมก็บอกลูกค้าอยู่ว่าจะมี NLR เข้ามานะ ตัวใหม่ใครถามกันว่าอยากได้ NLR Euro 3 NLR Euro 3 ต้องคันนี้ครับ สวยจริงครับคันนี้สวยจริงรถพร้อมใช้งานนะครับย้ำลูกค้าว่ารถสวยพร้อมใช้งานครับ จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ ราคาเปิด 459,000 บาทนะครับ เครดิตดีจัดได้ถึง 500,000 เลยนะครับ ถ้าเครดิตดีนะ จัดได้ถึง 500,000 เลยนี่นะครับ ย้ำลูกค้าให้วนดูนะครับพวงมาลัย power มือนึงขับนะครับ มือนึงเนี่ย เห็นไหมขับดีมากๆ รถพร้อมใช้งานครับ สวยกริบจริงคันนี้ ห้ามพลาดครับห้ามพลาดเลยคันนี้สวยมาก จะมาลองขับขี่ test ตัวจริงดูก็ได้นะครับ บริการจัดส่งได้ทุก ๆ จังหวัดนะครับ นี่นะ ที่สำคัญทะเบียนสวยมาก 9559 นะครับ ทะเบียนสวยมาก ภายในสวยมากครับ ผมให้ดูมุมมองภายในนะ เห็นไหมสภาพภายในคอนโซลทุกอย่างถือว่าเป๊ะเวอร์เลยนี่เห็นไหมครับ เป๊ะทุกอย่างนะครับ ที่นั่งมุมมองทุกอย่าง ไม่มีจุดอับสายตาเลยนะครับนี่กระจกฝั่งขวานี่นะครับ ตัวนี้กระจกส่องด้านหน้าเวลามุมเลี้ยวกระจกมองด้านซ้ายนะครับ ทุกอย่างถือว่าครบ องค์ประกอบ ห้ามพลาดนะครับ ผมให้ดู นี่ กริบจริงครับคันนี้ ให้ลูกค้าไปพร้อมป้ายประมูลนะครับ 5995 นะครับ พร้อมป้ายประมูลเลย เล่มเอกสารชุดโอนทุกอย่างอยู่กับผมครบนะครับ บริการจัดส่งได้ทุก ๆ จังหวัดนะครับ ย้ำอีกรอบนะครับ เอาให้ทันเอาให้ไวนะครับ 459,000 บาท 459,000 บาท เบอร์ติดต่อทางร้านเราเบอร์ 0809197704 0849549907 แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ TikTok ป.รุ่งเรืองเชียงกงเพจ ป.รุ่งเรืองเชียงกง แล้วก็ YouTube ป.รุ่งเรืองอะไหล่ยนต์ด้วยนะครับ เพื่อเปิดการมองเห็นว่าเรามีสินค้าตัวไหนเข้ามาบ้างแล้วนะครับ ใครต้องการรถสักคันตัวนี้ตอบโจทย์ลูกค้ามาก มีนามว่า NLR 130 แรง Super Common Rail ขอบพระคุณ FC มาก ขอบพระคุณอย่างสูง ขอบพระคุณที่ติดตามนะครับ คันนี้สวยกริบขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณครับ